แหม่เมื่อเดือนที่แล้วนะครับไปทำความดีมาครับพลแล้วก็น้องๆทีมงานพลพรรคนักปรุงไปวิปัสสนากรรมฐานมาครับในช่วงวิปัสสนานะครับเ, เวลาที่เราถือศีลแปดนี้ใช่ไหมฮะเขาก็จะมีน้ำปานะให้ทานตอนเย็นๆนะครับมีอยู่วันหนึ่งครับเขาเสิร์ฟเก็กฮวยฮะโอ้ช่วงนั้นก็ฟุ้งเต็มที่เลยนะครับคิดเมนูใหญ่เลยพลก็คิดถึงว่าเลมอนเนดใช่ไหมครับเขายังมีทำเป็นสีชมพูเป็น pink lemonade แม่ถ้าเผื่อสมมุติว่าเก็กฮวยเรามาปรุงรสให้หวานแล้วทำเป็น pink เก็กฮวยก็คงจะเข้าท่าเหมือนกันนะครับอ่ะ pink เก็กฮวยของพลเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับก่อนอื่นจะต้องต้มเก็กฮวยครับเก็กฮวยอร่อยๆต้มไม่ยากครับ ต้มน้ำให้เดือดล้างความขมของเก็กฮวยโดยการใส่ดอกเก็กฮวยแห้งลงไปในน้ำครับพักไว้ครึ่งนาทีแล้วเราก็กรองน้ำออกหลังจากนั้นเราจึงต้มน้ำอีกหนึ่งลิตรครึ่งพอเดือดดีก็ใส่ดอกเก็กฮวยที่พักไว้กลับลงไปครับปิดฝายกออกจากความร้อนพักไว้สิบนาทีแล้วก็ค่อยกรองน้ำเก็กฮวยครับปรุงรสหวานโดยการใส่น้ำเชื่อมกลิ่นทับทิมลงไป เอาละ เราได้เก็กฮวยสีชมพูแดงสวยเลยนะครับผมจะทำส่วนหนึ่งนะครับของตรงเครื่องดื่มของเราเนี่ยนะครับให้เป็นเจลลี่เพื่อเพิ่มความพิเศษครับและเยลลี่ตัวนี้ผมจะทำโดยใช้ผงคาราจีแนนข้อดีก็คือว่าเวลาที่เราใช้คาราจีแนนแทนเจลาตินใช่ไหมครับคนที่ทานมังสวิรัติสามารถทำได้ครับเพราะว่าคาราจีแนนทำจากสาหร่ายธรรมชาตินะครับทำไม่ยากเลยครับและที่สำคัญก็คือว่าคาราจีแนนสามารถแข็งตัวได้เซ็ตตัวได้ที่อุณหภูมิห้องด้วยครับหาซื้อไม่ยากนะครับตามร้านที่ทำเบเกอรี่หรือว่าขายส่วนประกอบทำขนมทั่วไปเลยครับหาซื้อไม่ได้จริงๆก็ใช้ผงวุ้นแทนได้ครับผมตวงพิงเก็กฮวย สี่ร้อย มิลลิลิตรใส่ผงคาราจีแนนลงไปคนให้ละลายเข้ากันดีนำไปตั้งไฟให้เดือดนะครับแล้วเทลงบนถาด แล้วเราก็พักเจ้าตัวเยลลี่ของเราให้เย็นลงนะครับไม่ต้องเข้าตู้เย็นก็ได้ครับที่อุณหภูมิห้องเขาก็สามารถแข็งได้คุณสมบัติจะคล้ายๆกับวุ้นละครับ อ่าถ้าเราอยากจะเสิร์ฟเย็นๆนะครับคุณผู้ชมใช้ที่เขย่าเครื่องดื่มนะครับหรือ shaker นะฮะมาเขย่ากับน้ำแข็งก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ เทใส่แก้วครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วยเยลลี่สวยงามที่เราทำไว้ครับเรียบร้อยแล้วฮะไม่เหลือคราบของเก็กฮวยเก่าๆที่คุณผู้ชมคุ้นตาเลยนะครับและนี่ก็คือเครื่องดื่มที่ผมนำมาฝากที่มีชื่อว่าพิงค์เก็กฮวยครับ